กดดันเนี่ยนะครับคดีทางอาญาไม่พอ ก็ฟ้องค่าเสียหายทางแพ่ง600,000 ล้านนี่นะครับ ใครก็คิดตัวเลขออกก็ บอกว่านายกยิ่งลักษณ์เกิดมา15 ชาติก็ใช้หนี้ไม่หมดหรอก แต่ว่าเป็นตัวเลขที่กดดันว่าจะอยู่อีกเหรอ หนีซะสิ นอกจากนี้ยังมี15 คดีปั้นเรื่องรอ เพราะเขารู้เช่นเดียวกันว่าถ้านายกยิ่งลักษณ์อยู่ต่อสู้คดีนั้น ใช้เวลาอีกเป็นปี แล้วการต่อสู้คดีในศาลฎีกานั้น แน่นอนที่สุดการนำพยานหลักฐานต่างๆมันเปิดกว้าง กว่าในขั้นของปปช.ซึ่งไม่มีโอกาสการต่อสู้คดี กลายเป็นการต่อสู้กับปปช.มากกว่าจะต่อสู้คดีปปช.ก็ทำตัวเหมือนคู่ขัดแย้งกันมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เรื่องนี้เราเองก็แลเห็นมันเป็นการรังแกกัน มันดูเหมือนเสมือนหนึ่งว่า นายกยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับเอาเงินของชาติไป600,000 ล้าน ใจดำไม่ให้ชาวนาแม้กระทั่งบาทเดียว มันเป็นเช่นนั้นนะครับ ข้อเท็จจริงก็ชาวนาเนี่ยครับก็ได้ตามบัญชีสามารถตรวจสอบอะไรกันได้ครบอยู่แล้ว แล้วก็ตัวเลขกำไรขาดทุนเนี่ยนะครับทุกโครงการนะครับจะกี่หมื่นล้านกี่แสนล้าน ใช้มาตรฐานอย่างเดียวกันเนี่ยนะครับเพราะคุณก็บอกเขาเองว่าไม่ทุจริต แต่บอกว่าเสียหาย แล้วมีโครงการอะไรไม่เสียหายบ้างเรื่องงบประมาณ มันก็เสียทั้งนั้นถ้านับกำไรขาดทุนกัน เช็คช่วยชาตินี่ก็ 100% เองบเงินกู้มิยาซาว่าลอกผักตบชวาไดย่านี่ก็ 100% ประกันราคาข้าวนี่ก็ 100% ชดเชยไร่ละพันนี่ก็ 100% จะเอาอะไรมาเป็นมาตรฐาน เอาอ้างตัวเลขมากตัวเลขน้อยครับ ก็ฟ้องตามตัวเลขเอา เรียกค่าเสียหายทางแพ่งให้เป็นเช่นเดียวกันสิครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เรื่องนี้มันจึงไปกระแทกใจครับแต่ผมบอกว่ามันเป็นเป้า เป็นการวางเนี่ยนะครับ ยุทธศาสตร์กันไว้แบบนี้ เล่นอาญาเนี่ยนะครับไม่หนีเอาแพ่งต่อ600,000 ล้านยังไงก็ไม่มีปัญญาใช้แล้วครับ ผ่อนวันละพันก็ไม่รู้กี่ชาติ แต่เอากันว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะครับ ก็ตอบคำถาม ว่าการที่ปปช.ให้รัฐเรียกความเสียหายทางแพ่งยิ่งเป็นการบีบให้นางสาวยิ่งลักษณ์หนีหรือไม่ พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าถ้านางสาวยิ่งลักษณ์หนีจะเกิดอะไรขึ้นมา และถ้าไม่หนีจะเกิดอะไรขึ้นมา ตนไม่เห็นจะเกิดประโยชน์อะไร กับใครสักคน ถ้าเขาหนีเขาก็ไม่มีความสุข เขาอยู่เขาก็ต้องต่อสู้คดี ก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าผิดถูกอย่างไรก็ต้องไปต่อสู้ ในศาล ผมเองเห็นว่าเนี่ยนะครับ เหตุการณ์ประวัติศาสตร์ของชาติบ้านเมืองที่ผ่านมานั้นเนี่ย ถ้าคนได้รับความยุติธรรมเนี่ย นะครับนี่ให้ความเป็นธรรมกับคนหลบลี้หนีภัยที่เป็นอดีตผู้นำเนี่ยนะ มากมายเนี่ย ไม่มีใครอยากจะจากบ้านเกิดเมืองนอนแล้วครับ แต่ว่าเพราะเขาเห็นว่าเขาไม่ได้รับความยุติธรรม ในกรณีนางสาวยิ่งลักษณ์นี่นะครับ ผมเองเห็นว่าการไม่หนีนั้นเนี่ยนะครับ จะเป็นภูมิต้านทาน อย่างดีที่สุด ยิ่งเขาต้องการให้หนีครับ ยิ่งต้องไม่หนี และก็ไม่รู้จะหนีทำไม การตั้งข้อกล่าวหาแบบนี้ฟ้อง600,000 ล้านนี่นะครับ อย่างไรเนี่ยครับก็ต่อสู้คดีได้ ก็ตัวเองก็ตั้งข้อหาว่าไม่ได้ทุจริต แต่การเรียกเงินคืนนี่นะครับ ก็แปลว่าโครงการของรัฐเนี่ย ถ้าใครไปดำเนินการอย่างไรเนี่ยนะครับต้องฟ้องเรียกค่าเสียหายกันหมดเนี่ย ผมบอกว่าบ้านเมืองเราเป็นปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ให้ยืนหยัดต่อสู้ อย่างไม่ไหวหวั่น ที่ทนายความออกมาแถลงว่าไม่หนีไม่ลี้ภัยเนี่ยถูกต้องแล้ว เพราะเนี่ยนะครับ เราเองก็เห็นว่าผีเนี่ยที่คำว่าผีหลอกเนี่ย มันหลอกได้เฉพาะคนเชื่อนะครับ และคนกลัว แต่คนที่ไม่เชื่อและไม่กลัวเนี่ยนะครับผีมันก็หลอกไม่ได้การข่มขู่ ก็ขู่ได้เฉพาะคนกลัว คนขี้ขลาดตาขาว แต่ถ้าไม่กลัวไม่ขี้ขลาด การข่มขู่ใดๆนั้นก็ไม่มีความหมายอะไร ให้ยืนหยัดต่อสู้นะครับ อย่างมีสมาธิ รอบคอบและผมก็เชื่อว่า ทีมทนายความและตัวอดีตนายกยิ่งลักษณ์เองนั้น ก็มีข้อมูลกันอยู่ครบถ้วน ความจริงมันเป็นเรื่องน่าขำด้วยซ้ำ ที่ฟ้องเนี่ยนะครับ600,000 ล้าน ที่ณัฐวุฒิเคยมาเล่าเนี่ยนะครับผู้ต้องหาคดีเผาเซ็นทรัลเวิลด์ ที่มีการยกฟ้องสองศาลแล้วเนี่ยนะครับ แต่คนกล่าวหาเขาไม่เคยเอ่ยคำขอโทษเขาสักคำทั้งที่เขาจำคุกฟรีๆไป2 ปี3 ปีนั้น บอกว่ามีการฟ้องเรียกค่าเสียหาย 8,000 ล้าน มันร้องไห้ ไอ้ณัฐวุฒิผมไปตกใจทำไม คือฟ้อง800,000 ล้านเนี่ยครับก็บ้าไปแล้วนะครับฟ้องประชาชนเนี่ย แล้วท้ายสุดเขาก็ไม่ผิด กรณีนี้นะครับฟ้อง600,000 ล้านเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าตกใจแต่มันเป็นเรื่องที่น่าตลก มันเหมือนว่าเงิน600,000 ล้านนี่ครับนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับเอามาเป็นของตัวเอง ชาวนาไม่ได้สักบาท แล้วถามชาวนาเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ทุกคนก็ต่างรู้กันหมดชาวนาเขาก็ได้รับ นายกยิ่งลักษณ์ก็ไม่ได้ถูกดำเนินคดีว่าทุจริต เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้ายึดหลักกันแบบนี้ ในอดีตที่ผมบอกกับปรสนะครับ700,000 ล้านก็ปล่อย มีใครชดใช้กับชาติบ้านเมืองบ้างสปก 4-01 นักการเมืองก็ไม่ผิดมูลค่าที่ดินหมื่นล้าน ที่ไปแจกให้กับพรรคพวกเนี่ยนะครับ ที่พระไปแจกอยู่นะ ไม่มีคนผิดครับ โรงพักก็ไม่มีใครรับผิดชอบไทยเข้มแข็งก็ไม่มีใครรับผิดชอบ ขายยางโกงเนี่ยนะครับปล่อยให้คดีขาดอายุความ หลักใหญ่ใจความของบ้านเมืองครับ ผมเองก็แลเห็นว่า ถ้าเราปฏิบัติกันอย่างยุติธรรม ทุกคนเนี่ยนะครับไม่มีใครอยากจากบ้านเกิดเมืองนอน ที่ผมบอกว่า คนที่เกิดในเมืองไทยนะครับเขาเรียกว่าโบราณก็บอกฝังรก ฝังราก ปลายทางคือฝังร่างอยู่ในแผ่นดินเกิดนี้ บางคนเราก็แลเห็นเช่น อาจารย์ปรีดีพนมยงค์ กลับมาเมืองไทยก็เวลาที่เป็นกระดูกบวยอึ้งภากร ก็กลับมาเป็นกระดูก จอมพลป.พิบูลสงคราม ก็กลับมาเป็นกระดูก และก็มีอีกหลายคนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ไม่มีแผ่นดินไหน จะสุขเนี่ยนะครับเท่ากับแผ่นดินแม่หรือแผ่นดินเกิดหรือประเทศนะครับไทยอีกแล้วสำหรับคนไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ความสุขเนี่ยนะครับ มันอยู่ที่ความยุติธรรมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการอยู่ในประเทศไทยอย่างมีความสุข ที่นักข่าวไปถามพลเอกประยุทธ์เรื่องกรณีบีบให้นายกยิ่งลักษณ์หนีเนี่ย คือการได้รับการปฏิบัติ อย่างเสมอภาคและเท่าเทียม และคนที่ได้ปฏิบัติต่อตนนั้น ต้องปฏิบัติอย่างตรงไปตรงมา และขณะเดียวกันก็ต้องปฏิบัติต่อบุคคลอื่น ที่มีการกล่าวหาในลักษณะเดียวกัน หรือจะมากกว่ากันเสียด้วยซ้ำนั้นอย่างเดียวกัน แต่เราเองก็เห็นได้อย่างชัดเจนแล้วว่า นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นั้น เราอย่าได้วิตกทุกข์ร้อนใดๆที่ผมบอกยิ่งลักษณ์ ว่าอย่าไปวิตก ให้คิดว่ามันเป็นตลก คนคิดฟ้อง600,000 ล้านได้เนี่ยนะครับสนุกมาก ผมบอกเลยว่านี่นายกยิ่งลักษณ์บริหารประเทศ3 ปีใช่ไหม ปีนึงใช้งบประมาณแผ่นดิน 2.4 ล้านล้านเอา 2.5 ล้านล้านเอา3 ปีก็ นะครับ 7.5 ล้าน ล้าน 7.5 ล้านล้าน ก็บวกให้เสร็จแล้วก็ฟ้องเลย ถ้า600,000 ล้านยังไม่หนีอีก ก็ฟ้อง 7.5 ล้านล้าน มีค่าเท่ากันครับ600,000 ล้านกับ 7.5 ล้านล้านไม่มีอะไรแตกต่างกัน มองอย่างขำๆเถอะครับประเทศไทยเนี่ย ใครจะคิดว่าคนจะกล้าฟ้องเรื่องแบบนี้กันได้ แต่เวลาทีข้าโง่คลองด่านกะลิกกะลีจะจ่ายกันเสียให้ได้ โอ้โหนะครับเป็นพระคุณอย่างยิ่งเนี่ยนะครับ ที่เจรจานะครับไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ย30 วันครบวันที่20จ่ายดอกเบี้ย 1.5 กำลังเจรจาขอความเห็นใจ นะครับสิ้นเดือนนี้ก็จะทำเรื่องของงบประมาณจากครม.ให้จ่ายงบกลาง ระริกระรีเหลือเกิน ไอ้นั่นแหละครับโง่ 100% โง่สนิท โง่บริสุทธิ์ แต่ว่า ไอ้โครงการที่ประชาชนเขาได้ประโยชน์นะ ก็มีการฟ้องเรียกค่าเสียหาย แต่โครงการชาติเสียประโยชน์ 1,000,000% ได้ประโยชน์อะไรบ้างครับบ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่าน นิติกรรมก็ปลอมมาตั้งแต่ต้น โกงมาตั้งแต่ผู้ให้กู้ ใช้ระบบ turnkey นะครับแค่คิดก็โกงแล้วนี่นะครับ เรายังต้องไปจ่ายเงินให้กับคนโกงอีก แต่เวลานี้ครับ กลับมารีดเงินที่มาตรการช่วยเหลือชาวนา แต่บริษัทเนี่ยนะครับ ก่อสร้างที่เขารวยอยู่แล้วไม่รู้จะรวยยังไง ปรากฏว่าต้องไปจ่ายตังค์ให้กับคนที่เขา สร้างความเสียหายกับรัฐ แล้วอย่างไอ้ คลองด่านนี่นะครับได้ใช้งานอะไร นี่จ่ายครบก็ 30,000 กว่าล้าน ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลย แล้วยังไงครับเรายังจะต้องตามไปจ่ายตังค์ ให้กับเนี่ยนะครับค่าโง่ความไม่เข้าท่า ความจริงไม่ได้โง่หรอกครับ ความจริงก็คือโกงอ่ะ เรียกว่าฉลาดแกมโกง มันไม่ใช่ค่าโง่ความจริงก็คือค่าโกงอ่ะ แต่มันโชคดีครับ รัฐต้องไปจ่ายเงินให้กับความไม่เข้าท่าอย่างนี้แล้วก็มีความตั้งใจ ต้องขอบคุณพระท่านโหได้โอกาสให้ความเมตตากับรัฐเหลือเกิน ผมนี่เลยครับรู้สึกนี่นะครับเพลียละเหี่ยใจกับชาตินี้จริงๆนี่ทำผิด 100% สร้างความเสียหายโกงกันมาตั้งแต่ต้น ที่จ่ายเงินไปแล้วความต้องเอาคืนมา แต่ปรากฏว่า ต้องไปจ่ายเงินเพิ่มกับความเสียหาย นี่คือประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมเองก็ยังไม่เห็นมาตรการใดๆนะครับที่กรมควบคุมมลพิษ จะสู้นอกจากเลยครับคิดจะไปสู้เหียอยู่อย่างเดียว จะไปเจรจา ลองเทียบกับกรณีนี้ครับ600,000 ล้านนับกำไรขาดทุน ประกันราคาข้าวไม่นับกำไรขาดทุนมา ช่วยเหลือเนี่ยนะครับชาวนาไร่ละพันไม่คิดกำไรขาดทุนบ้าง ก็มีการจับทุจริตด้วยไม่ใช่อ่ะ ทุกมาตรการเลยครับ ถ้าใช้หลักการอย่างเดียวกันนั้นเนี่ย ไม่มีใครเหลือแล้วครับ แต่นี่ก็เลือกรู้ว่าจะฟ้องวันนี้ โอ้ประโคมหงข่าวฟ้องเรียกค่าเสียหาย600,000 ล้าน ภาคภูมิใจนักที่ทำแบบนี้ ผมไม่รู้เลยว่า ไอ้ที่ทำอยู่กันเนี่ย เมื่อเวลาไปสบตากับคน กับประชาชน จะมีความรู้สึกยังไง แต่ถ้าเป็นผมเนี่ยนะครับผมไม่กล้า ผมมีความรู้สึกว่าอายแม้กระทั่งส่องกระจก เพราะว่าถ้าตัวเองมีหน้าที่ต้องอำนวยความยุติธรรมให้กับคนอื่นเนี่ย แล้วตัวเองไม่ยุติธรรมเนี่ย ตัวเองเลือกปฏิบัติ แล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ใช้ตรรกะในการฟ้อง ชนิดที่ว่า ใครก็ไม่คาดคิด คือฟ้องเนี่ยครับเรียกค่าเสียหายเนี่ยนะครับ พูดได้ง่ายว่าให้อยู่ในแผ่นดินนี้กันไม่ได้เลย เราเองก็แลเห็นแล้วว่า ยืนต่อสู้เถิดนายกยิ่งลักษณ์ อย่าได้ไว้วัน อย่าได้วิตกมองว่าเป็นเรื่องตลก ชีวิตเราก็เท่านี้ มั่นใจว่าทำถูกต้องยืนหยัดอย่าได้ไว้วันนะครับทายท้ากับความไม่ยุติธรรมทั้งปวงเนี่ย ไม่มีปัญหาอะไรผมก็เชื่อว่า อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ ประเทศไทยที่มันอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ มีความเลวความดีระหว่างทางกันมาตั้งแต่ ประเทศนี้ตั้งมา แต่ที่มันอยู่ได้เพราะดีมันมากกว่าเลว ดีมันมากกว่าชั่ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อเขาต้องการอย่างไร เราก็อย่าไปทำตามที่เขามีความต้องการ เมื่อยืนหยัดเนี่ยนะครับใช้สำนวนนายสมัครสุนทรเวชบอกใช้ความสุจริตเป็นกรอบกำบัง อย่าได้ไหวหวั่น นะครับอย่าได้วิตกนะครับใช้ชีวิตตามปกติ นะครับเข้าวัดไหว้พระเนี่ยครับไปตลาดไปไหนก็ได้ นะครับการต่อสู้คดีก็ว่ากันไป สร้างความสุขและกำลังใจ และนะครับ